ในยุคที่มีชื่อว่าไทรแอสซิกเธอรู้จักกับสัตว์หน้าตาประหลาดและเหล่าและเหล่าไดโนเสาร์ตัวแปลกๆโอ้ย ไดโนเสาร์ในยุคนั้นอ่ะ
ไม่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 
ไม่เป็นไรเนี่ยก่อน
<laughs> ขอต้อนรับเข้าสู่ความยุ่งเหยิงอีกครั้งหนึ่งทุกคน
ไดโนเสาร์ในยุคนั้นวิวัฒนาการมาจาก กระดูก สัตว์
อาจารย์อาจารย์มานี่มา
กระดูก และส่วนใหญ่เป็นนักล่าจอมโหดที่อาจจะล่าได้แม้แต่พวกเดียวกันที่ตัวเล็กกว่า
<laughs>
โอ้โอ้ไม่ตีน้องไม่ตีน้อง
ไม่เอา
สงสารน้องไหมน้องพี สงสารคนไหน สงสารคนนี้ นี่ไงหมามีอ่านให้ฟังอ่านให้ทุกคนฟังหมดเลยให้พี่พีฟังด้วย ไอวากับอัญญาก็ต้องเงียบๆฟังไง ก้าวสู่ยุคจุลศิก
หนูไม่ต้องพูดแบบเดียวกับน้องสิลูก
ฮะใคร
อ้าวเมื่อกี้เรานึกว่าน้องพีพูด
บ้าที่อัญญาพูด
อ้าวเหรอ
อันนี้นี่จุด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  นี่ไงเข้าสู่ยุคจุลศิกแล้วเรื่องหรือราวๆสองศูนย์หนึ่งถึงหนึ่งสี่ห้าล้านปีที่แล้วโลกมีสภาพค่อนข้างอบอุ่นทำให้พืชพันธุ์เจริญเติบโตได้ดีและไดโนเสาร์จึงมีแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์และขยายพันธุ์อย่างรวดเร็วโอ้มีไดโนเสาร์ตัวเล็กด้วยนะเห็นไหมคะ น้องพี่เห็นไดโนเสาร์ตัวเล็กไหมคะ
เห็นไหมน้องพีหนูเลิกดูดก่อนสักหน่อยสิลูก
คนนี้ไดโนเสาร์มันเป็นไดโนเสาร์ที่ตัวเล็กกว่าคนนี้
ใช่อ่ะน้องพี่ช่วยเปิดให้แบบนี้นะครับ ขอบคุณครับโอ้โหพี่พีเก่งจังเลยโอ้มันเป็นแนวตั้งแล้วนะในยุคจุลศิกไดโนเสาร์กินพืชมีวิวัฒนาการจนตัวใหญ่มโหฬารพวกมันมีคอยาวเพื่อกินใบไม้ที่อยู่บนต้นไม้ มองไม่เห็น สัตว์กินเนื้อก็เริ่มกลายพันธุ์เป็นสัตว์
มันมีสายตายาวแล้วใช่ไหม
พันธุ์ใหม่ๆ
มันเป็น ตัวกินเนื้อ
เดี๋ยวนี้เราก็สายตายาวมากเลยอะ
ยาวก็ไม่เห็นสั้นก็ไม่เห็นตอนเนี้ย
มันไปถือให้
ขอบคุณครับที่มีหน้าตาแปลกประหลาดมากขึ้นนี่คนนี้เขาชื่อแบรคิโอซอรัสนะ
มันมันเป็นมันเป็นไดโนเสาร์ที่โตสูงที่สุด
ว้าเขากินอะไรลูก
เขากินผักเขาก็เลยโตสูง
โอ้ใช่เลยและอีกคนหนึ่งตัวเล็กเขาชื่ออะไรครับ
โอ้
นี่ตัวเล็ก
อันนี้
ตัวเล็กข้างๆเขาชื่ออะไร
ไหนพ่อดูให้ เซราโตซอรัส
ไป
เซราโตซอรัส เขาเป็นสัตว์กินเนื้อที่มีหัวใหญ่ และมีเขาสั้นและแบน
ใช่ไหม
แล้วพี่เปิดให้มันมีด้วยครับ โอ้กลับด้านให้แบบนี้ด้วยเก่งมากขอบคุณครับ แม้ในยุคจุลศิษย์มีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอยู่บ้าง
โอเคฮะ
<laughs> ต้องช่วยกันทำงานแต่ส่วนใหญ่ก็มีขนาดเล็ก และไม่อาจสู้กับไดโนเสาร์ได้ไดโนเสาร์จึงครอบครองโลกเป็นเวลานานหลายปี มันตีกัน <laughs> น้องพี่เปิดเปิดเปิดหน้าต่อไปลูก
ตีกันทำไมอ่ะ
โอเคโอเค
โอ้ตรงนี้เขาเป็นยุคสุดท้ายแล้วชื่อยุคว่าครีเทเซียส
ครีเทเชียส
ครีเทเชียสเมื่อเข้าสู่ช่วงราวๆหนึ่งสี่ห้าถึงหกหกล้านปีก่อนหรือในยุคที่มีชื่อว่าครีเทเซียส โลกก็เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นอีกไดโนเสาร์ในยุคก่อนหน้านี้ บางชนิดสูญพันธุ์ไปส่วนไดโนเสาร์พันธุ์ใหม่ๆก็เกิดขึ้นมาแทนที่ จบละ
มียังไม่จบ
ไทแรนโนซอรัส เจ้าบ้านอะไรเนี่ย เจ้าบ้านแห่งยุคครีเทเซียส โอ้อ่านไม่เห็นเลยเพราะว่ามันวางบนพื้นแบบหลายๆสี
สามารถบดขยี้เหยื่อได้ในพริบตามักล่าเหยื่อด้วยการซุ่มโจมตี งำ
อ่า
<laughs>
เล่นกับน้องเบาๆเล่นกับน้องเบาๆ
น้องต่างหากที่ต้องเล่นกับพี่เบาๆตอนนี้
ไม่กลัวเขาโอ้น้องโซฟ
นะ น้องโซฟ
น้องเขาโซฟพี่
น้องเขาซบหน่อยลูกขอน้องซบหน่อย
ไอวะ อ่ะอัญญาลี สวยนะอันนี้มันมีชอบ
เราไม่คิดว่าน้องเขาชอบ
เหรอ เหรอคะ นี่วันนี้ก็มาเล่น
เราไปอ่านให้เราไปอ่านให้เราไปถือให้ ไดโนเสาร์กินเนื้อมันเป็นไทแรนโนซอรัส
อ่ะน้องพี่เปิดหน้าต่อไปครับ
หน้านี้
อันนี้เป็นสติกเกอร์หรือเปล่า
ไม่เป็นไรเขามีได้อีกเขามีหน้าให้
อ้าวให้น้องดูด้วยสิเอ้า ไอ้ อย่าเล่นแบบนี้ลูก
ปิดแล้วอ่ะ
ให้แบบนี้อ่านต่อไหม
มันไปถึงไหนแล้วอ่ะ ไหน
ถึงที่หน้าที่มืดๆหรือเปล่าตอนกลางคืนหรือเปล่าครับ หืม
เอ้ย
มาพ่อช่วย
อวสานไดโนเสาร์
อวสานแปลว่าอะไรเนี่ย
ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปจากโลกนี้ได้ยังไงแต่ข้อสันนิษฐานหนึ่งที่น่าสนใจกล่าวไว้ว่า น้องพี
น้องพี
มีอุกกาบาตขนาดใหญ่พุ่งชนโลกทำให้เกิดฝุ่นตลบไปทั่ว
ไปดูสิโลกมามีเขาอุตส่าห์อ่านให้ฟังนะ
ฝุ่นเหล่านั้นบดบังแสงอาทิตย์ทำให้โลกมืดและหนาวเย็น จริงเหรอ
ทำไมอ่ะ
ฟังดูประหลาดมากเลยฝุ่นตลบจนโลกมืด
อะไรกันเนี่ยเธอไม่รู้จริงๆหรอเธอเคยเห็นตอนระเบิด อันนี้หรือเปล่าที่มันฝุ่นมันพัดขึ้นไปข้างบนน่ะ ระเบิดแรงๆอ่ะ
แต่ว่ามันจะแบบโลกมืดจนทำให้แบบอากาศหนาวเย็นแล้วคนตาย
ใช่โลกมืดแล้วก็คือพระอาทิตย์ก็ส่องลงมาไม่ถึงไง
แล้วมันมืดนานเลยเหรอ
มืดนานเลย
จนกระทั่งโลกนี้ไม่มีไดโนเสาร์หลงเหลืออยู่เลย Impossible
เธอนี่มันเด็กสายศิลป์จริง
ลมไม่มีพัดบ้างไง มันไม่ออกฟุ้งไปนอกโลกบ้างไง
มันก็ฝุ่นตลบนานมากไง หลายเดือน
มันไม่ตกลงพื้นบ้างไง
หลายปี
ดำดิ่งสู่ทะเลลึกฝนไม่ตกบ้างไง
ฝนมันไม่ตกไงเพราะว่าเขามันบังหมดเลย
<laughs> เห็นไหมไอวายังไม่เชื่อเลยเว้ย
น้องพีเชื่อไหม
<laughs> อ้าวอย่าจับเป่า
น้องพีเชื่อแบบนี้หรือน้องพีเชื่อหนังสือ หมายความว่าไงอะลูก
แล้วพี่เชื่อไหมว่าเป็นอุกกาบาตชนโลกแล้วมีขี้ฝุ่นตลบ ทั่วโลกเลยทำให้ไดโนเสาร์ตายเชื่อไหม หรือว่าน้องพีเชื่อว่าเกิดแผ่นดินไหว เชื่อไหน
หรือว่า
นี่
เพราะว่าอาจจะมีไดโนเสาร์ตดก็ได้แล้วมันทนไม่ได้ก็เลยหนี หนีไปแล้วก็วิ่งไปวิ่งหนีตดไดโนเสาร์แล้วก็ลงน้ำตายหมดเลย แน่ๆเลยต้องเป็นอันนี้แน่ๆเลยใช่ไหม ใช่ไหมลูก
No ภูเขาแตก
ภูเขาแตกเหรอ
เออเห็นไหม
อ๋อหนูหนูเชื่อทฤษฎีนี้เหรอ หนูเชื่อทฤษฎีไหนลูก
They're coming, they're coming, they're coming.
โอ้ยเบาๆเบาๆเดี๋ยวน้องกลัวลูก ในยุคที่ไดโนเสาร์ครอบครองแผ่นดินอยู่นั้นในท้องทะเลก็เต็มไปด้วยสัตว์หน้าตาพิลึกทั้งสัตว์หน้าตาประหลาดซึ่งวิวัฒนาการมาจากไดโนเสาร์และสัตว์น้ำดึกดำบรรพ์อีกมากมายคีลาโมซอรัส มีคอยาวมากเพื่อที่จะจับปลาขาเป็นครีบสี่ข้างใช้สำหรับว่ายน้ำคะ อะอะไรคะ เปิดเพลงใช่ไหมหนูอยากเต้นแล้วใช่ไหมคะอ๋อ <laughs> อยากเต้นโอเคเธอมีเปิดเพลงโอเคไหม music เอาไหมน้องพี่เอาไหม ไม่เอาพี่พีไม่เอาอ่ะลูกหนูคุยกับพี่พีสิพี่พีเขาไม่อยากเต้น เราก็ไปกับพี่ บอกพี่พีสิว่าไอวาอยากเต้นบอกพี่พีบอกพี่พีเต้นได้ไหมถามพี่พีสิ น้องอยากทำอะไร น้องอยากเต้นเหรอลูกใช่ไหม ใช่ไหมคะ
ไม่ดูไม่น้องไม่น้องก็พูดไม่ได้
น้องเขายังพูดไม่เป็น เออน้องเขาถามว่าขอเต้นได้ไหมพี่พีเพลงเดียวได้ไหมลูก ได้ไหม เออได้อ่ะพี่บอกได้แล้วอ่ะ ได้แล้วมีเปิดให้
นี่ไงน้องเขา happy
อ่ะในระหว่างนี้ขอบคุณผู้ส่งดาวให้เราผู้มีอุปการะคุณก่อน มีใครบ้างเนี่ย
น้องพี่เบาๆเบาๆเบาๆได้ไหม